ถ้าเกิดพี่ไปติดตั้งรถได้อยู่แล้วมันจะมีไอ้ มีทุกอัน
แสดงว่าอีกสามคันที่เหลือพี่ใส่เอาไปใส่ก็คือไม่ได้รองบูทใช่ไหมคะ
น่าจะใช่
อ๋อ
เพราะบางทีพี่ก็ไปบางทีพี่ก็ไม่ได้ไปไงก็เลย
อ๋อ ถ่ายรูปไปให้เขาดูก็ได้ค่ะพี่ว่าจะต้องรองตรงไหน
แต่ต้องตรงจริงๆนะถ้าไม่ตรงจริงก็ไม่ได้นะอยู่แล้ว ต้องตรง
น็อตข้างๆมีไหมคะ น็อตข้างๆด้วยนะพี่ และหัวแหวนเห็นหัวน็อตอยู่
เปล่ายากไหม
ก็ได้มันก็ไม่ยากแค่เอาน็อตวางวางลงขันแล้วใส่ เอาน็อตเอาน็อตเอาน็อตบูทรองเฉยให้มันก็จะต่ำลงมันก็จะติดเบาะ
แต่แต่แต่ตรงนี้คือทางแล้วใช่ไหม
ให้ใส่ตรงไหนคะ
แค่ใส่น็อตนี้รองให้กับใส่แหวนนี้รองนะ
เออ
เนาะเนาะตัวไหน
ข้างล่างจะมีน็อตอยู่ข้างล่างเป็นเป็นบูทแต่พี่เออเขาไม่ลองไง ที่ใส่ไม่ลองมันก็ทับที่สีที่สีใส่ ใส่
แต่ที่ผมว่าจะไปติดตั้งเองให้ลูกค้าจะจะทำได้หรือเปล่าหรือยากไหม
ก็ได้มันก็ไม่ยากแค่เอาน็อตวางวางลงขันแล้วใส่ เอาน็อตเอาน็อตเอาน็อตบูทรองเฉย